ปั่นเพื่อแม่ด้วยรักและศรัทธา รวมพลังประชาแผ่นดินงามผ่องใส ปั่นเพื่อแม่ด้วยใจที่ภักดี ร่วมทำความดีถวายแม่ของแผ่นดิน ปั่นไปด้วยกันแสงตะวัน
เณร เอฟ ซีนะนี่ชื่อวัดอะไรนะ
วัดคฤหบดีสงฆ์ครับ
วัดคลหะคลหบดี
คฤหบดีสงฆ์
ข้าข้าหบดี
ครับ
ข้าบดีสงฆ์
ครับคฤหบดีสงฆ์
อ๋อ นี่เจอเณรนะ นี่เณรอะไรนะชื่อ
เนนเอกครับ
เนนเนน
เนนเอกครับ
เอกเอก
นี่เนนขวัญ
ในขวัญ
ขวัญชัยครับ
พอขวัญชัย ชื่อเอก เนี่ยชื่ออะไร ชื่อเติ้ลเติ้ล อ่า วันนี้เจอ เณร เอฟ ซี นะ อยู่วัดข้าบดีสงฆ์อ่า อ่าครูบาก็ ถือว่า โชคดีนะได้มาเจอพวกเรานะ สาธุ เอฟ ซี นี่ชื่ออะไรนะ
พีทครับ
ชื่อพีทนะ
ครับ
พีทนี่อยู่บ้านก็อยู่ที่
ท่าพุทราครับ
บ้านพุทธานะ
ท่าพุทราครับ
ท่าพุทรา
ครับ
เนี่ยอุตส่าห์มาหาครูบาเนี่ย
ครับ
เนี่ยโอ้ เรารู้ได้ยังไงอ่ะว่าครูบา มาอยู่ที่เนี่ย
เป็นเน
ใครบอก
เนนครับ
อ๋อเนนบอก
ครับ
อ่า ได้มาเจอครูบาแล้ว ตัวจริงของจริงนะ
ครับ
เออ
ผมติดตามครูบาอยู่ครับ
เออชื่อพีซพีซ
พีทครับ
พีซ
ครับ
อ่าพีซ
ครับ
ภักดี ปั่นเพื่อแม่ ปั่นด้วยรัก ปั่นด้วยใจ ปั่นเพื่อแม่ ปั่นไปด้วยความภักดี